โรงเรียนรักน้ำ Swarovski Water School พาทุกคนมาที่ค่ายวิทยาศาสตร์พลเมือง โรงเรียนรักน้ำอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่ดำเนินการโดยมูลนิธิพระไทย ร่วมกับห้องเรียนสุดขอบฟ้า ได้ชวนน้องๆ นักเรียนรักน้ำสำรวจธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมใกล้ตัว
ร่มใหญ่ของกิจกรรมเนี่ยเราเรียกว่าวิทยาศาสตร์พลเมือง ซึ่งมันเป็น สิ่งที่เราเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาให้กับครูแล้วก็เยาวชนคำว่าวิทยาศาสตร์พลเมืองเนี่ยจริงๆมันก็คือการสำรวจเมื่อก่อนในยุคก่อนๆต้องให้เครดิตอย่างมูลที่โลกสีเขียวนี่ก็ทำนักสืบสายน้ำนักสืบชายหาดแต่ตอนนั้นน่ะมันไม่มีเทคโนโลยีในแบบที่เรามีในทุกวันนี้ มันก็เลยจะเป็นการทำลงกระดาษบ้างทำลง ขึ้นมาใน flip chart ซึ่งก็โอเค แต่คราวนี้สิ่งที่เราสนใจคือเราเอาเทคโนโลยีที่มันอยู่ในมือถือ เราเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันสมัยใหม่ครับ 3-4 ตัว เข้ามาทำการสำรวจนะครับ
อ่ะ อันเนี้ยเรื่องของ
เริ่มจากกิจกรรมพี่ๆชวนน้องๆเล่นเกมสนุกๆ จากนั้นพี่ๆก็ได้ให้ความรู้ถึงเรื่องห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหาร ซึ่งมีความเชื่อมโยงกันทั้งระบบนิเวศ
ตอบได้แล้ว
สายใยอาหารที่มีมากกว่าหนึ่ง
คือการที่มีห่วงโซ่อาหารสองอันขึ้นไป
ในค่ายนี้น้องๆจะได้ดูนกดูแมลง และสำรวจแหล่งน้ำ เพื่อดูตัวอย่างสัตว์หน้าดิน เชื่อมโยงกันให้เห็นถึงความสัมพันธ์และความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศลำน้ำในชุมชน
เพราะฉะนั้นเราศึกษาหมดนะครับ เราศึกษา ปลา ศึกษาพวกตัวหนอนผีเสื้อ นก แล้วก็จะมีสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆนะครับ รวมทั้งสัตว์หน้าดิน
พี่ๆก็ได้ให้ความรู้ชวนน้องๆศึกษาการดูนกจากคู่มือ น้องๆพร้อมแล้วก็ลงพื้นที่ไปดูนกกันเลยครับ มีนกหลากหลายชนิด น้องๆได้ดูนกด้วยตาเปล่า
ต้องส่อง
แล้วส่องกล้องดูให้เห็นรายละเอียดของนก
เพราะนั้นล องหา
ฝึกการสังเกตและการบันทึก จากนั้นมาเทียบจากคู่มือดูนกอีกครั้ง
มีกี่ชนิดครับที่เราเจอวันนี้
สี่ชนิด
มีอะไรบ้างครับ ประกอบด้วยอะไรเอ่ย
นกกระจิบธรรมดา
หนึ่งตัวที่สองแล้วครับ
นกสีชมพูสวน
นกสีชมพูสวน
นกประหลอด นกประหลอดสวน
นกปลาสวนแล้วมีเจออะไรอีกครับ
นกกระเขนบ้าน
นกกระเขนบ้าน
โกแหกวัดทูเลอี
และกวาดเพลตอรอ
ว่า
ไปแล้วอ่ะบ้างยัง
มันคือตัวไหนครับใครหาไม่เจอยกมือ
จากนั้นพี่ๆก็ชวนน้องๆออกสำรวจแหล่งน้ำโดยการเก็บตัวอย่างสัตว์หน้าดิน
พวกเราจะมาสำรวจแหล่งน้ำในพื้นที่อมก๋อยกันนะคะ ไปกันเลย
ครับเด็กๆ
เริ่มต้นด้วยการสังเกตความใสของน้ำ สี กลิ่น ความเร็วในการไหลของน้ำ อุณหภูมิน้ำ ตรวจค่าความเป็นกรดด่างของน้ำ ด้วยชุดตรวจค่า pH ในน้ำ นอกจากนี้ยังตรวจค่าออกซิเจนละลายน้ำโดยชุด DO Test Kit จากนั้นก็เก็บตัวอย่างสัตว์หน้าดินในลำห้วย เรามาดูกันครับว่าน้องๆจะเจออะไรกันบ้าง ขั้นตอนต่อไปน้องๆก็จะใช้กล้องไมโครสโคปส่องดู จะทำให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็ทำการจำแนกสัตว์แต่ละชนิด นำมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ การจำแนกสัตว์สามารถนำไปใช้ต่อเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ คุณภาพน้ำในการทำฐานข้อมูล การเฝ้าระวังคุณภาพน้ำในแอปพลิเคชัน Seaside Report
เราสามารถใช้เครื่องมือ SeaSize เป็นเครื่องมือวัดประเมินคุณภาพ ของลุ่มน้ำได้นะครับ ซึ่งวิธีการก็คือการใช้สัตว์หน้าดินเป็นตัวจำแนก โดยที่พอเราเข้าไปกรอกแบบฟอร์มเนี่ยเขาก็จะให้เราประเมินเลยว่าเอ๊ะอากาศเป็นยังไงสภาพทางภูมิศาสตร์เป็นยังไงอุณหภูมิเท่าไหร่ ถัดจากนั้นปั๊บเราก็จะเริ่มเข้าไปดูว่าเอ๊ะสัตว์ที่เราไปช้อนขึ้นมาเนี่ย มันเจออะไรบ้าง
กอไก่ยกมือขึ้น
ช่วงกลางคืนน้องๆได้ดูแมลงชนิดต่างๆ ซึ่งบางชนิดก็เติบโตมาจากสัตว์หน้าดินที่น้องๆไปสำรวจมานั่นเอง ได้เล่นเกม กิจกรรมสนุกๆ ได้เล่าเรื่องและฟังนิทานจากปราชญ์ชุมชน วันนี้น้องๆได้ช่วยกันสรุปและประมวลผลที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมด แล้วทำเป็นโปสเตอร์และคลิปสั้นเพื่อเผยแพร่และสื่อสารสาธารณะ
ก็เป้าหมายจริงๆก็อยากให้น้อง รู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติ ถึงแม้ทุกวันนี้เด็กๆอยู่ใกล้ดอยเนาะแต่ว่าเขาอาจจะใกล้มือถือหรือใกล้ตัวแท็บเล็ตเขามากกว่าไอ้ธรรมชาติใกล้ตัว
โรงเรียนรักน้ำเฮ